สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel Pun1818 Gamer อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยจะมารีวิวนิมเฟียนะครับ ซึ่งก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะโหดมากๆนะครับ เป็นสาย Attacker ที่เป็น Special Attack นะครับ ผมลืมบอกไปนะครับ เกมนี้ชื่อเกมว่า Pokemon Unite นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดใครชอบ pokemon สไตล์เกม MOBA ที่ไม่เหมือนเกม MOBA ทั่วไปนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับสำหรับ Pokemon Unite นั่นเอง ไปเราไปลองเล่นเจ้านิมเฟียกันนะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับของเกมนี้เลย โอเคครับ ร่างแรกเนี่ยก็จะเป็น อี วี นะครับ น่ารักมากๆเลย ก็เป็น skill นะครับ เรื่อง skill แรกนะครับ Swift ปล่อยดาวกระจายออกไปข้างหน้านะ โดยมันจะปล่อยไปแบบพุ่งไปข้างหน้า สี่ ครั้งนะครับ แล้วก็มี Baby Doll Eye นะครับ ก็จะปล่อยคลื่นออกไป แต่ละท่าของเวลหนึ่งเนี่ยก็จะไม่ค่อยแรงนะครับ แต่ถ้า skill เมื่อมันเปลี่ยนร่างเวลสี่แล้วเนี่ย แต่ละท่าเนี่ยมันโคตรแรงเลยครับ โดยเฉพาะ skill แรกนะครับ มันจะเป็นเหมือนวงเวท สี่ สี่ สี่อันนะครับ เป็นลูกไฟ ซึ่งเหมือนได้โจมตีสี่ครั้งเลยนะครับ เนี่ยครับ skill นี้ คือเหมือนตีสี่ครั้งอะ แรงจัดๆ และแถมยังมีตีธรรมดาอีก นี่โดดไปเลยครับ พอเวลสี่แล้วมันจะค่อนข้างที่จะแรงมากเลยนะ ถอยก่อน ฟาร์มมา ตัวฟาร์มเข้ามา ตั้งหลักครับ อัพเวล โอเค ไปบวกแล้ว ต้องบวกแล้วจังหวะนี้ ชิงพึ่งว่ะ ดูอย่างแรงครับ และเรียบร้อยไหม เสร็จครับ ไอ้นก ดูครับ โอ้โห ตีโคตรแรงอ่ะ โกงมากอ่ะตัวเนี้ย บอกเลย เหมือนได้ข่าวว่ามันจะ nerf แล้วนะครับ ก็คือ nerf skill ให้มันเบาลงนี่แหละ แล้วก็ชูดไปเรียบร้อย สามสิบ สกอร์ครับ skill หัวใจก็ค่อนข้างที่จะเพิ่มเลือดตัวเองด้วยนะ ดีจะจัด ปึ๊บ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  โอเค สวยดิ สวยดิ โอ้ เรียบร้อยครับ โอ้โห ไม่ทันว่ะ โอ้ อยากจะฆ่ามันว่ะ อืม ไม่ทันแล้ว ลึกแล้ว ชิบหาย แตกแน่นอนครับ เรียบร้อย ตาย ชีวิต ข้างล่างเต่าเกิดแล้ว ต้องลงล่างนะครับ เจอคาแม็ก คาแม็ก นี่ โดนไปทีเกือบครึ่งหลอดนะ นี่แค่ skill สอง skill นิดเดียวอะ ชุดหนึ่งอะก็แรงแล้ว โหอย่างนี้ อย่างนี้ สวยเลยครับ สวยเลย จังหวะนี้ โดด หนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ คอมโบ โอ้ ชิบหายแล้ว ถอยมา เรียบร้อย คือเวลเรา เวลเราค่อนข้างเยอะตอนนี้ สิบสอง แล้ว บนมีประเด็นว่ะ แต่ไปล่างดีกว่า เพราะว่าขึ้นไปบนกันเยอะนะครับ ตายนะเนี่ย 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 โอ้โห ทัน ทันไหม ไม่ทันว่ะ ไม่ทันไปนู่นละ เต่าจะเกิดใน สิบแปด วิครับ ข้างบน สอง อ้าว เจอฟูจิงกิ อย่า อย่า อย่ามาแลกกัน อย่ามาแลกกัน แรง แรงจัด แรงจัด เรียบร้อย คือ หนึ่งหนึ่ง เนี่ย ค่อนข้างที่จะโหดเลยแหละ นิมเฟีย และยิ่งเวลนำนะ โอ้โห สบายครับ โอ้โห จบ อันติเมท เนี่ย ก็จะเป็นการสร้าง damage เวท แล้วก็เพิ่มเกราะนะครับ ตายตัวเนี่ย ตายตัวนั้นเนี่ย นก โอ้ มันหันไปตีตัวนั้น ไม่ยอมตีนกสักที โอเค จบ สวยครับ ทันเดอร์เกิดละ เกมนี้วัดกันที่ทันเดอร์นี่แหละ วัดกันที่ทันเดอร์นี่แหละ ปึ๊บ โอ้ ชิบหายแล้ว เสียเปรียบ เสียเปรียบสุดๆ โอ้ แพ้แล้วครับ อย่างนี้แพ้ละ เวรกรรม เริ่มหมดยอมแพ้กันละ อืม หนึ่งนาทีสุดท้ายครับ ไป อ้าว เก็บ เก็บซาก ดันยาวครับ ดันยาว ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว เกมมันจะเป็นเวลานะครับ เกมนี้ โอ้โห สองตัวว่ะ เข้าไม่ได้ อ้าว อ้าว แตก แตกนะ แตกนะ อืม เรียบร้อย เนี่ยแรงมากครับ แถมดูดเลือดด้วยตัวเนี้ย โกงจัดๆ บอกเลย เราก็เต็มที่แล้วนะ เอาคาแม็ก คาแม็ก ฮึบ ได้สักตัวไหมเรียบร้อย โอ้ไม่ทันละ ขอวางอีกสิบลูก โอ้เรียบร้อยครับ ก็จบเกมไปนะครับโดยรวมเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับนิมเฟีย ถึงแพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับ มาลองเล่นด้วย skill แรงมากแถมดูดเลือดก็เป็น Attacker ที่ค่อนข้างที่จะโหดมากนะครับ เป็นสาย Special Attack ที่ค่อนข้างที่จะ damage แรงจริงๆ ถ้าเกิดใครสาย Attacker ก็แนะนำเลยครับ ตัวนี้แบกทีมได้ด้วยนะครับ ก็โหดมากอะตัวเนี้ยยืนดีๆ ใช้ skill อย่างเดียว สบายครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ส่วนนี้ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่รับชมมาจนจบครับ บ๊ายบาย